ดาวแดงไป Red Red Star เอ้
Kelly don't want no drama, ho.
พวกกูดาวแดง พวกกูของแพง พวกกูมาแรงมึงไม่มีสิทธิ์จะบิดแซงเอ๊ะพวกกู Red Star เอ๊ะถ้ามึงคล่องก็มาเอ๊ะพวกกะโหลกกะลาเดี๋ยวได้ฉีดยาอยู่ในโรงพยาบาลนะมือเปล่ากูให้สองอ่ะมีของกูให้สี่แต่ถ้าไม่ไหวมึงก็อย่า act ทั้งที่กางเกงมึงเปื้อนฉี่มึงบอกลูกน้องมึงรอแป๊บหันก้นมาให้พวกกูทีเหมือนเหมือนลูกไก่ที่ยอมเสนอเสลอมาให้พวกกูบีบแงนมองนภาในยามราตรีเมฆสัตว์ดูดีให้กูเป็น teacher ธรณีกูคือแผ่นดินไหวมากกว่า สามแสนสองหมื่น มาตราริกเตอร์ ดาวจะรับแสงมันคงขยงของต่ำกว่า ถ้าอยากจะเทียบระดับให้เท่ากูอยากจะบอกกับมึงว่า อย่าใช่ เดี๋ยวมึงจะเหนื่อยเปล่าๆไม่ใช่กวีที่พระเจ้าเขียนไว้ไม่มีศาสดาคนไหนกล่าว พวกกูก็สู้จนหมดแรง เป็นต่อในยามที่เช้าสุด แต่ในยามราตรีที่มืดมิดใครแม่งจะคิดกูสว่างที่สุด รัศมีกดขี่พวกกูใช่ว่าพวกกูเนี่ยต้องยอมเหรอตะวันสดแสงให้พวกกูหายคิดว่ามึงจะได้พวกกูเหรอมึงอาจไม่รู้กูคือกลุ่มดาวที่รวมตัวกันสิบห้าดวงบัลลังก์ที่นั่งมึงจะสั่งคอนในยามราตรีกูจะมาทวงถึงเวลาของดาวแดงแทงคอละหาที่ยังคาใจกูเป็นประกายให้เจิดให้จ้าและพวกกูบ้ากว่าใครๆใส่กูมาห้ากูส่วนไปสิบมึงหยิบอาวุธกันให้ทันเพราะว่าตอนนี้พวกกูดาวแดงพร้อมจะขึ้นมาทวงบัลลังก์เฮ้ ดาวแดงไป Red Red Star เฮ้พวกกูดาวแดงพวกกูของแพงพวกกูมาแรงมึงไม่มีสิทธิ์จะบิดแซงเอ๊ะพวกกู Red Star เอ๊ะถ้ามึงคล่องก็มาเอ๊ะพวกกะโหลกกะลาเดี๋ยวได้ฉีดยาอยู่ในโรงพยาบาลนะมือเปล่ากูให้สองอ่ะมีของกูให้สี่แต่ถ้าไม่ไหวมึงก็อย่า act ทั้งที่กางเกงมึงเปื้อนฉี่มึงบอกลูกน้องมึงรอแป๊บหันก้นมาให้พวกกูทีบเหมือนเหมือนลูกไก่ที่ยอมเสนอเสลอมาให้พวกกูบีบกำเนิดดวงแรกมีนามว่าตีก็เป็นลูกพี่ของทุกคนรูปแป้งมือขวาจอนนี่มือซ้ายจะดาวดวงไหนก็พร้อมชนคอนเนอร์ดำผาดประกาศสักดาประลองวิชาได้ทุกคนโทนี่พร้อมซัดให้พวกมึงหงายไปชีวิตพวกมึงให้มืดมนไม่มีอะไรจะมาคุยให้มากให้มากมันคอยสังเกตการสโนกับฟ้องไล่ปิดบัญชีไอ้พวกที่มันเข้ามาลุกรานลูกพีดกับชาไม่รอช้ากระทืบไอ้พวกน่ารำคาญสงบวาจาพวกมึงเอาไว้ใช้แต่ชงโง่ไอ้ดักดานกูไม่ต้องการมือโปมือข่าเพราะว่ากูมีเบลละกันถ้าอยากจะซ่ากับบูทกับหมูไอ้พวกหนูหนูตามให้ทันมันถึงเวลาในยามราตรีกูจะละแสงกว่าใครๆและดาวแดงอยู่บนลังบนฟ้าไปทั่วทุกชาติสุลาไลอ้อพวกกูดาวแดงพวกกูของแพงพวกกูมาแรงมึงไม่มีสิทธิ์จะบิดแซงเอ๊ะพวกกู Red Star เอ๊ะถ้ามึง คล่องก็มาเอ๊ะพวกกะโหลกกะลาเดี๋ยวได้ฉีดยาอยู่ในโรงพยาบาลนะ
Kelly don't want no drama, ho.
โย ราตรียิ่งมืดมิดดาวที่สว่างที่สุดคือ Red Star ดาวแดงไป Red Red Star เฮ้
ย่อ พุ่งไกลไปสี่พันหลาเพราะพวกกูมีคาถาในหัวกูตีลังกาบอกเลยไม่มีกังขาพร้อมสักคดีทุกกรณีลงในบัญชีหนังหมาโดนอีกสักทีโนทฤษฎีหรืออยากจะมีปัญหาพวกกูแค่เดินมาฉลองเพชรที่ตัวไม่เคยมองตัวไอ้สองถึงจะมองกูแว้นกูรู้ว่าใครเอาแต่หอนไม่มีงอกให้มึงถอดกูขอร้องอย่ามาสอนกูแก๊งไม่แปลกที่พวกกูจะหลอนพี่กูมาเพื่อสนองไม่มีของทำสมองกูแดนทำของกูไว้ยิ่งกว่า ambulance ใน ambulance
Yeah มีเพียงนรกนั่นคือสิ่งที่เป็นจริงไม่มีหรอกสวรรค์วิมานไม่มี how to หรือวิธีให้มึงรอดไปแต่กูไม่จำเป็นจะต้องหาทิศทาง
Fuck with me มึงอยากพิการโคตรกากแต่ว่าปากสุวิจารณ์ความรวยสำหรับกูคือนิรันดร์เพลงมึงกูไม่ฟังมันนิทาน
ตอนนี้ใครห้ามก็ไม่ฟังเห็นหรืออยากเข้าไปเกี่ยวกาดเพราะมันเปรี้ยวปากรู้สึกต้องการการบำบัดปรับสมดุลในร่างกายบรรยากาศเหมือนได้เที่ยวหาดอยู่บนโต๊ะพี่กูเอามาให้ฟรีช่วยไปหยิบมาให้ทีมึงไม่ต้องมาบรรยายมากใครเขาบอกว่ากูทำตัวไม่ดีแค่ทำลายสารเคมีกูไม่ได้มา ทำลายชาติ
Hey, J P ไม่มี feeling เค ซีองค์กรลับเป็น Illuminati ใส่หลับที่ไปดูเยติ For real bitch you better pay me เวลากูมีค่า every minute Got no limit fuck with you bitches bad bitch from Paris yeah Peter Parker smoking Mary Jane
ชื่อเสียงเรียงนามมึงคงทราบกันดีเฮาแต่ไม่ทำมึงอยู่ภาพกันทีกูยังชอบคนทราบบอกได้ถ้ามันมีเจอกันจุดเกิดเหตุไม่เกินห้านาทีมีหนึ่งเหตุผลที่กูยังสงสัยว่ามันเพราะอะไรมึงถึงเบ่งกันจังไม่ต้องเสลอหรือว่าอยากมีซีนเดี๋ยวก็โดนส้นตีนของเด็กสลัม
ย่อ พุ่งไกลไปสี่พันหลาเพราะพวกกูมีคาถาในหัวกูตีลังกาบอกเลยไม่มีกังขาพร้อมสักคดีทุกกรณีลงในบัญชีหนังหมาโดนอีกสักทีโนทฤษฎีหรืออยากจะมีปัญหาพวกกูแค่เดินมาฉลองเพชรที่ตัวไม่เคยมองตัวไอ้สองถึงจะมองกูแว้นกูรู้ว่าใครเอาแต่หอนไม่มีงอกให้มึงถอดกูขอร้องอย่ามาสอนกูแก๊งไม่แปลกที่พวกกูจะหลอนพี่กูมาเพื่อสนองไม่มีของทำสมองกูแดนทำของกูไว้ยิ่งกว่า ambulance ใน ambulance
Yeah มีเพียงนรกนั่นคือสิ่งที่เป็นจริงไม่มีหรอกสวรรค์วิมานไม่มี how to หรือวิธีให้มึงรอดไปแต่กูไม่จำเป็นจะต้องหาทิศทาง
เอ้ย เอ้ย Fuck with me มึงอยากพิการโคตรกากแต่ว่าปากสุวิจารณ์ความรวยสำหรับกูคือนิรันดร์เพลงมึงกูไม่ฟังมันนิทาน King กันได้กามึง King กักเล่นดึงดูสาวๆมึงกูเป็นแบ็คเน็ตทวีทวากูทำแฮตทริกพูดแล้ววิมันจะแพ็กเกจบอกเมียมึงซ่อนเอาแชทเก็บแล้วตัวไหนที่มึงบอกกูเป็นแก๊งเด็กแลบลิ้นเอาสแตมป์แปะหน้าจืดแต่กูแรปเพ smoking ควันผ่านน้ำมึงพยายามแต่ก็ยังห่างชั้น Bitch so what the fuck เล่นกับเติร์กลายไดเอลฟูลเลดแม่เย็ดมึงโดนอัปเปอร์คัตดิเชี่ย